สวัสดีค่ะ Fiye Bunny นะคะ วันนี้หนูจะมารีวิว Reading Egg จากแอป Reading Egg ค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิวระบบย่อยค่ะ งั้นไปดูกันเลย ส่วนนี้ที่เห็นอยู่ก็คือระบบ House นะคะ ก็จะเป็นบ้านของเราอะค่ะ ถ้ากดตรงแว่นขยายมันก็จะขยายค่ะ แล้วก็ Puzzle ก็จะเป็นร้านค้าที่ให้เราซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือว่าชุดนะคะ ก็ เดือนนี้เป็นเดือนอาชีพค่ะ ถ้าไป ที่ร้านนี้ ก็จะมี นี่ค่ะ ก็จะมี ทั้ง หัวตัว มือ ขา หลายอย่างเลยค่ะ ให้เลือก ถ้ากดไปตรงนี้ก็จะเป็นเฉพาะเดือนค่ะ เดือนที่แล้วเป็นเดือนซูเปอร์ฮีโร่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นช่าง อันนี้ก็ตำรวจหญิง ส่วนนี่ก็นักร้อง ช่างซ่อมรถ นักดับไฟ ชาวสวน หมอค่ะ ตัวนี้คือแพงมากเลยค่ะ จริงๆแล้วก็อยากได้นะคะ แต่ว่าต้องยังแบบไม่พอค่ะ เชฟ เนี่ยค่ะ ถ้าเรากดไปตรงไหนของส่วนหนึ่งมันก็จะขึ้นมา แต่ว่าถ้าเราซื้อไปแล้วมันก็จะไม่ขึ้นมา อย่างเช่น แต่ถ้าไข่ไม่พอก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ถ้าเงินไม่พอก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็กดผิดไป ถ้าเงินพอก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ งั้นเรากลับไปที่โฮมกันดีกว่านะคะ ต่อที่เพลงกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นพวกนิทาน ก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ แต่ หนูจะไปที่ dress up ค่ะ ก็ถ้ากดไม่เข้าก็ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเรากดอีกทีนึงก็จะกลับมาเป็นอย่างนี้ค่ะ งั้น เรากลับไปที่โฮมกันดีกว่านะคะ งั้นก็ขอขอบคุณมากนะคะที่มาดูคลิปของพวกเราวันนี้ ขอขอบคุณมากค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่ว่าพลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ